ฮัลโหล
เออทำอะไรอยู่
เปล่าเพิ่งกลับมาจากข้างนอก
อยากแบบเปิดอกคุยกันอะเอาจริงๆคือเด็กเราไม่ได้พี่น้องที่รักกันนะ
อืมก็จริง
เพราะกูจะรู้สึกว่าแบบแม่รักมึงอย่างเดียวเลยวะคือเราไม่มีพ่อไงเราไม่มีพ่อเราก็รู้ว่า เราไม่มีคนแบบแบ่งกันอะ
อ๋อเออเหมือน
เออ
ครอบครัวคนอื่นนะนะแม่รัก
แม่อะไรเงี้ย
ลูกพี่รักพ่ออะไร
เออใช่แต่อันนี้มัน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 มีความรู้สึกว่าโอ้แม่รักมึงคนเดียวเลยเนี่ยเหมือนตอนนั้นชีวิตมึงจะเป็นแบบจะเป็นตายร้ายดียังไงกูก็มึงไม่สนมั้งตัดพี่ตัดน้องมึงไปเลยนะเว้ย ไม่สนใจว่ามึงชีวิตมึงจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
กูก็ออกไปเละเทะข้างนอกก็ไม่ได้สนใจเหมือนกัน
เออใช่ใช่ คือเราก็มีน้องคนหนึ่งโตมาด้วยกันชื่อว่าเอก ชีวิตมันก็ต่างคนต่างไปมีทางของตัวเองเราก็มาเจอกันอีกทีตอนที่น้องป่วยหนักละป่วยทั้งกายแล้วก็จิตใจพอน้องออกมาจากโรงพยาบาลเราก็คุยกับแม่ว่า ต้องช่วยชีวิตน้องเราเนี่ยมันกลับมาดีขึ้น ให้ได้เนี่ย เราจะให้น้องชายมาเป็นเด็กฝึกงานเพจคนแรกให้มาลองทำทุกอย่างตั้งแต่ โทรไปหาแม่เองเลย
ฮัลโหล
โหแม่
ฮะ
เออ อยาก เออแล้วอยากกินไข่น้ำด้วยอะ
ฮะ
ทำไงบอกหน่อยเด็ไข่น้ำอ่ะเดี๋ยวว่าจะทำกินเอง
ไข่น้ำอ่ะ
เออไข่น้ำมาทำไงเป็นไข่แบบเหลวๆอ่ะไอ้ที่
จะเอาแบบนั้นน่ะเหรอ
เออแบบนั้นอ่ะ
ก็เจียวเจียวหัวกระเทียมไม่ต้องเจียวกระเทียมไม่ต้องใส่เยอะสองสามกลีบก็พอแล้วก็ใส่น้ำมันไปหน่อยน้ำมันก็ไม่ต้องเยอะหรอกนะเดี๋ยวมันจะมัน
อ๋อแล้วไงต่ออะ
เจียว เจียวกระเทียมเสร็จแล้วก็พอมันเหลืองเราก็เอาน้ำใส่เอาน้ำใส่ไปให้มันพอได้ชามหนึ่งเราจะกินแค่ไหนเราก็ใส่ไปแค่นั้นอะ พอน้ำเดือดเราก็ตีไข่ตีไข่มาตีใส่ถ้วยตีตีตีให้มันแตกเราก็เอา พอน้ำมันเดือดก็เอาโรยโรยไป โรยโรยไปในน้ำเดือด
อ๋อ แล้วไงต่อแบบรสชาติที่มันแบบเหมือนแบบ
ก็ใส่พอนั้นเราก็ปรุงรสใส่ ใส่เครื่องปรุงรสอะผงปรุงรส
อ๋อ
น้ำปลาแล้วก็อะไรพวกเนี้ยใส่ให้มันออกเค็มออกมีรสออกเค็มๆหน่อยๆแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีฝรั่งต้นหอมหั่นเป็นท่อนๆอ่ะ
อ๋อแล้วไงอีกอ่ะ อืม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 
อืมผักชีฝรั่งผักชีไปเรื่อยอ่ะ
อืมนึกภาพออกละ
ก็มาหั่นมาซอยหั่นหั่นหั่นเป็นท่อนๆใส่แค่นั้นแหละ
แค่นี้ก็เสร็จแล้ว
เออ
โอเคโอเค
อืม
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
อืม
ขอบคุณครับแค่นี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เออเออเออ
เออเออ
ดัชมิลเขาก็ส่งคลิปหนังโฆษณาของเขามาให้เราดูฮะเป็นเกี่ยวกับเด็กคนหนึ่งที่ฝันอยากเป็นนักบอลทุกๆวันเนี่ยเขาก็เอานมกล่องไปให้กับคนไร้บ้าน แล้วจากนั้นชีวิตคนไร้บ้านก็เปลี่ยนไปเลยฮะ เดี๋ยวหนังเป็นยังไงนี่เดี๋ยวไปตามมาดู สิ่งที่ผมชอบในหนังเรื่องนี้ก็คือประโยคที่เขาพยายามจะบอกว่าถ้าร่างกายเราดีเนี่ย เดี๋ยวอะไรดีๆเนี่ย มันก็จะตามมานะ ก็รู้สึกว่า เออ เหมือนกับชีวิตน้องชายเราเหมือนกันนะ ตอนนี้มันก็พยายามทำอยู่ พยายามทำให้ร่างกายตัวเองเนี่ยกลับมาดีขึ้น ไหวปะ และนี่ก็คือ ฝีมือการถ่ายภาพของ ไอเอก น้องชายผมฮะ แล้วคำที่เขาบอกว่าไอ้ถ้าร่างกายเราดี แล้วอะไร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 ก็จะดีตามมาเนี่ย
อ๋อ ถ้าสุขภาพที่ดีเอที่ดีร่างกายก็จะดีตามมาอะไรประมาณเนี้ยเหรอ
เออ มึงมึงมึงเชื่อไหม
ถ้าร่างกายดีมันก็มีความสุขอยู่อะนะ
เออปะ
ก็ก็มันรู้สึกโอเคมันรู้สึกว่าอยากทำอะไรมากขึ้นกว่าเดิมอะ
อืม แล้วนี่ดีขึ้นยัง มันถึงดีกว่าเดิมไหม
ก็โอเคก็โอเคอยู่ก็ดีกว่าเดิม